อ่ะก็ยังอยู่ที่บ้านโพธิไพศาลอำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนครนะครับผม มีบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับผมที่จะมา พา เอฟ ซี ได้ไปชมกันบ้านที่มีอายุ เก่าแก่มากกว่า เจ็ดสิบ ปีนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับบ้านเก่าบ้านโบราณบ้านยุคเก่าสมัยเก่านะครับผม มาดูบ้านหลังนี้ว่านะครับผม สาเหตุความจำเป็นที่ต้องปล่อยให้ รกร้างว่างเปล่าแบบนี้เกิดจากอะไรนะครับผม มี เอฟ ซี หลายท่านครับอยากจะรู้อยากจะทราบนะครับผมเกี่ยวกับ หมู่บ้าน แบบนี้นะผมซึ่งในหมู่บ้านแบบนี้ก็ มีหลายหลังนะ เอฟ ซี นะ ถ้าบ่าวไทโส้มีเวลามีโอกาสก็จะทำคลิป ให้ชมเกือบทุกหลังนะครับผม ก่อนทำคลิปก็ ขออนุญาตนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ สิ่งที่มองไม่เห็นวิญญาณของคุณ คุณยายนะครับผมที่ อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับลูกหลานขออนุญาต ทำคลิปนะครับผมให้ทาง เอฟ ซี ได้ชม กันไม่ได้มาเพื่อลบหลู่แต่อย่างใดนะครับผม หลานคนนี้ยังมีคุณยายอยู่ในดวงใจเสมอแล้วก็ตลอดไปนะครับผมวันนี้ก็ถึงคิวของบ้านหลังนี้นะครับ และ เอฟ ซี จะรู้ว่ามัน ต้องทึ่งครับรู้ต้องทึ่งครับว่า บ้านหลังนี้มีความสำคัญความจำเป็นกับบ่าวไทโส้ยังไงนะครับผม ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวไทโส้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ บ้านโบราณบ้านสมัยเก่านะครับผมบ้านรกบ้านร้างนะพี่นะ ก็มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็มีคลิปอีกหลายๆแนวหลายๆคอนเทนต์นะครับผมที่ทำ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ อาจจะมีถูกใจบ้างผิดใจบ้างก็กราบ ขอโทษขออภัยนะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ แนะนำติชมติชมมาได้นะครับ ทางช่องของพี่บ่าวนะครับผมพร้อม ยินดีรับฟังแล้วก็นำไปแก้ไขนะครับผม และที่สำคัญก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามอย่างล้นหลามนะครับผม ในระยะเวลา ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผมก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมคลิป บ้านหลังนี้เลยนะครับผมว่ายังไงไงนะครับ ชมคลิปกันเลยครับผม บ่าวไทโซสวัสดีครับ รอครับรอคุณะกุใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับผม เป็นภาษาโซ่นะครับผมรอแปลว่าสบายดีนะครับผม คุณะกุใดทุกทุกท่านนะครับผม ก็รอคุณะกุใดนะครับผม วันนี้จะพามาชมบ้านสมัยเก่าบ้านโบราณนะครับผมที่สภาพผุพังรกร้างนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปี เอฟ ซี นะ และผมจะมาสัมภาษณ์ลูกของเจ้าของบ้านนะครับผม ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ เป็นบ้านของคุณยายผมเองนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับผม สมัยตอนที่ผมเด็กนะครับ เอฟ ซี นะ ก็เคยมาหลับนอนกับคุณยายตรงนี้นะครับมานอนเล่นกับคุณยายนะครับผม กลับ จากโคมาเด็กโคกเตนาครับมาเรียนหนังสือแล้วก็มานอนอยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี นะ ซึ่งบ้านนี้สมัยเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วครับจะมีบ้านอยู่ข้างๆนี้สองหลังนะ เอฟ ซี นะ สองหลังซึ่งตอนนี้ เพิ่งก็ย้าย บ้านออกไปอยู่น้ำโคกน้ำหน้าแล้วนะครับผม และบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ยังไม่ได้แบ่งเป็นของไผ่นะครับผม เพิ่นก็มีไอ้น้องอยู่หลายคนนะครับซึ่งแม่ผมก็เป็น ลูกของของบ้านหลังนี้นะครับผม อย่างว่านะครับเพิ่นก็ได้มีครอบมีครัวเพิ่นก็ไปอยู่ย้ายไปอยู่ตาม สามีนะครับผมตามโคกตามหน้าบ้างนะครับ ซึ่งสภาพตรงนี้ถือว่าผุพังนะครับผม มากแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปพังฟังจาก ปากของลูกหลานของบ้านหลังนี้นะครับว่าเป็นอย่างจะปล่อยให้รกร้างแบบนี้นะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ถือว่าใหญ่พอสมควร เอฟ ซี นะ นี่นะครับผม ที่เห็นหญ้าแบบดูเรียบร้อยแบบนี้คือชาวบ้านเป็นเอางัวเอาควายมามาเลี้ยงนะครับผมมากินหญ้าก็เลยดูสะอาดนะครับผม อายุก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าปีได้นะครับผม เอฟ ซี นะมียุงช้างด้วยนะครับผม เห็นแล้วที่ฮอตอดีตนะที่ฮอตสมัยก่อนนะ เอฟ ซี นะ อืมเห็นแล้วเศร้านะครับผมเศร้าเสียดายไหมน้ำเศร้าน้ำนะครับผม ปล่อยให้รกร้างปล่อยให้มันผุพังนะ เอฟ ซี นะ ด้วยหลายสาเหตุที่ว่าหนึ่งอ่ะคือง่ายง่ายออกมีครอบมีครัวนะครับผม และสองคือบ้านนี้เป็นบ้านมูลครับผม สามคือลูกหลานเป็นมีมองมองอยู่หมดแล้วนะครับโบจะเป็นต้องง่ายต้องต้องรื่นนะครับ นี่นะครับผมบ้าน ยุคเก่าๆยุคสมัยเก่านะครับผม ถือว่า สวยงามนะสวยงามสวยงามผมเห็นสวยงามนะครับตอนนี้เห็นยังสวยงามเลย เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นะครับผมปากจากจากปากของลูกหลาน บ้านหลังนี้นะครับซึ่งคุณแม่ผมก็เป็น ลูกหลานของบ้านหลังนี้นะครับผมเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยครับผม ตอนนี้คุณยายกำลังกำลังกินอยู่ครับยังบ่ยินเสียงผมเอิญครับผม อ่าเดี๋ยวมาฟังกันครับผมว่าเป็นอย่างเพิ่งกำลังฉลอง ฉลองผู้ใหญ่นะพวกนี้ฉลองผู้ใหญ่นะครับผมอ้าวน้อง
ฮะ
บ้านที่อยู่กลางบ้านครับกลางบ้านมีใครเป็นเจ้าของอยู่ครับผม
คะ
บ้านที่ในกลางหมู่บ้านอ่ะ
บ้านของบ้านของยายหันบอก
ครับผมแมนอยู่ คือ
เป็นเจ้าของ
คือปล่อยให้มันรกร้างคือให้มันผุพังเป็นอย่างเป็นปล่อยอย่าง
มันเป็นของมูลค่ะ
ของมูล
ค่ะ
แล้วคือ
บุมีบุมีพายุนะ
คือบ่พากันแบ่งบ่พากันหยังอ่ะ
ยกแบงให้ยังคนรวยแล้วค่ะ
โอ้แต่เลย <laughs> ของแท้ เอฟ ซี ของแท้เนาะ
อ๋อคนรวยแล้วป้าอยู่นั่นแหละ
โอ้ อืม
อยู่ก็อยู่ตัวถ้าถ้าจำเป็นพายอยู่ก็อยู่
สรุปว่า แต่ตอนนี้คืออยู่ไม่ได้เนาะตอนนี้เนาะ
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแล้วเพราะว่า
อืม
มันก็ร่างไปหมดแล้วเนาะ
อ๋อนี่คือไอ้น้องเพิ่นก็บ่ได้ทะเลาะหยังครับคือคุยกันรู้เรื่องแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมม้างบ่ยอมซ่อมแซมนะครับผมเนาะ
เออ คนรวยเนาะ ป้าไว้นั่นแหละ
หน้า หน้าสิให้ผุเลยแหละบ่ส่ง
ก็ทรงนั่นแหละ
อ๋อครับผม
ผูพังไปกับคนตายเลยแหละกับคองเขาเลยแหละ
เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นสิได้แล้วโอ้ยอีโตนเด้อว่าอีโตนเฮือน
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีเฮือนสั่งหมดแล้วหนนะ
อ๋อมีเฮือนเป็นของเจ้าของแล้ว
จ้า
อ๋อมันก็บ่พอได้ง่ายบ่พอได้ซ่อมบ่พอได้แซมมันก็ที่มันนั่นแหละ
พอได้ซ่อมแซมบ่พอให้ได้เหยียบซ้ำนะ
แม่นอยู่ดอกเป็นบ้านมูลไปเนาะให้เพิ่น
เออ เออ ไปอยู่นั่นแหละให้มันลกล่างอยู่นั่นแหละ
ให้คุณยายเพิ่นอยู่คุณยายเพิ่นเสียไปแล้วเนาะ
นั่นแหละค่ะ
โอ้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็บ่ต้องเสียดายเนาะ
บ่ต้องเสียดายไม่ได้เสียดายเลยเพราะว่าพอใจให้เพื่อนนะ
โอเคนะครับ เจียวครับเจียวเจียวครับโอเค
จ้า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 
ครับโอเคครับครับ
ครับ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 
สวัสดีครับได้คำตอบแล้วได้คำตอบแล้วจากลูกหลานท่านหนึ่งของบ้านหลังนี้นะครับผมเป็นกับเป็นคนติดตลกน้อยๆนะครับติดตลกติดมวลนะ เอฟ ซี นะลูกหลานเพิ่นก็มีอยู่หกเจ็ดคนนะครับผมหกเจ็ดคนนี่แหละนะครับผมรวมถึงคุณแม่ผมด้วยนะครับ เอฟ ซี นะก็เป็นข้อมูลของยังไม่แบ่งของของคุณตายายอยู่นะครับผมนายอยู่สภาพแบบนี้นะสภาพแบบนี้ต่อไปนะครับผมให้คุณยายให้คุณยายคุณยายได้อยู่ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งสาเหตุที่ไม่ยอมหรือไม่ยอมซ่อมแซมนะครับผมให้ผุให้พังไปตามคุณยายเลยเพิ่นว่านะครับผมอายุก็ราวเจ็ดสิบกว่าปีนะครับตามที่ผมสังเกตบนเรียน เอฟ ซี นะก็บ้านที่ผมถ่ายมาสามหลังสี่หลังก็ทรงทรงบ้านจะทรงราคาจะทรงเดียวกันหมดเลยนะครับผมทรงเดียวกันหมดทรงจั่วนะครับผมบ้านทรงจั่วนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับซึ่งเป็นผมเห็นว่าเป็นยังยังสวยงามนะสวยงามตอนนี้ยังสวยงามเลยนะผมประกอบยังสวยงามเลยนะครับบ้านสมัยเก่าบ้านโบราณนะครับผม เอฟ ซี ก็ขอบคุณครับขอบคุณนะเดี๋ยวหรือว่าเป็นน้องแม่ครับน้องของคุณแม่ผมเองนะครับผมนะน้องของคุณแม่ผมเองคุณก็บอกบอกเลยว่าจะไม่ยอมรื้อไม่ยอมมากนะครับผมก็อยู่แบบนี้นะครับให้ผุพังไปกับเจ้าของไปเลยคุณยายคุณยายนะครับคุณยายเพิ่นก็เสียไปแล้วประมาณสิบกว่าปีแล้วครับเสียแล้วสิบกว่าปีแล้วนะครับผมตอนนี้เพิ่นก็มองเห็นมองเบื้องบ้านเพิ่นเลยเพิ่นก็มองอยู่ตลอดบ้านเพิ่นนะครับเพิ่นก็ให้เพิ่นดูแลเพิ่นแย่งไปนะครับผมเป็นอีกบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับในหมู่บ้านนะครับผมที่ยังอยู่แล้วก็เก่าอ่ารกร้างนะครับร้างเริ่มผุพังแล้วนะครับผมอืมก็มาเก็บมาฝาก เอฟ ซี ก็กราบขอบคุณการรับชมนะครับผมคลิปนี้ฝากกันนี้ก่อนนะครับรอครับรอสวัสดีครับ